ครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับผมช่องวาล์วดับเพลิงยินดีต้อนรับนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับผม วันนี้ผมก็จะมารีวิวกล้อง Rifle Scope นะครับของ Bushnell สามขีดเก้าคูณสี่สิบ อี จี นะครับผม กล้องรุ่นนี้ราคาเพียง หกร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งฟรีนะครับผม สำหรับตัวนี้นะครับผม เป็น Bushnell นะครับ สามขีดเก้าคูณสี่สิบ อี จี ตัวนี้มีไฟเส้นเล็งนะครับผมไฟเส้นเล็งจะมีสองสีคือสีเขียวและสีแดงสามารถปรับได้ห้าระดับไฟนะครับผม ตัวนี้จะเป็นตัวกล้องปรับในนะครับผม ปรับในนะครับ ใช้มืออ่าหมุนฝาออกนะครับ หมุนนะครับ ขึ้นบนลงล่างซ้ายขวาเมื่อปรับตรงตำแหน่งที่ต้องการแล้วหมุนฝาปิดนะครับผม ก็จะดีหน่อยนะครับ เพราะว่าถ้ามันมีอ่าเป็นตัวปรับในฝาปิดอะไรพวกนี้มันก็จะเคลื่อนยากหน่อยนะครับผม ท่อนะครับ ในส่วนของท่อกล้องตัวนี้เป็นท่อ ยี่สิบห้า มิลนะครับผมหน้าเลนนะครับผม สี่สิบ อ่ามิลนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมหน้าเลน สี่สิบ มิล ปรับไฟตรงนี้นะครับผมระยะการซูมนะครับ สามถึงเก้า เท่านะครับผม โอเคนะครับ ในส่วนของตัวนี้นะครับเลนหน้าหลังเป็นเลนกระจกนะครับ ท่านที่มีปัญหาด้านสายตาท่านสามารถปรับสายตาตรงนี้นะครับผม อ่าหมุนเข้าหมุนออกนะครับ ปรับโฟกัสให้มันมองชัดนะครับ เรามาดูในส่วนของเส้นเล็งกล้องรุ่นนี้นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเส้นเล็งของมันนะครับผมใสแจ๋วนะครับ อย่างที่ผมว่าเลยนะครับผมก็เหมาะสำหรับสายล่านะครับ ยิงเร็วนะครับ เป้าแบบนี้ชอบเหมือนกันนะครับผม อ่า ผมว่ามองง่ายนะครับสำหรับเป้าแบบนี้นะครับผมเส้นเล็งแบบนี้มองง่ายนะครับ ใช้งานง่ายนะครับผม โอเคนะครับ ใสแจ๋วนะครับ ในส่วนของเส้นเล็งนะครับผมใสแจ๋วเลยนะครับผม แล้วก็ในส่วนของของแถมนะครับผมของแถมมีอะไรบ้างมาชมกันครับเดี๋ยวผมจะบอกของแถมนะครับผมของแถมหนึ่งเลยนะครับผมหนึ่งเลย ผ้าเช็ดเลนหนึ่งผืนนะครับผมสองประแจ L สองตัวนะครับผมสามอ่าที่วัดระดับน้ำตั้งกล้องนะครับผมสี่ขาจับหนึ่งคู่แบบลอดศูนย์เปิดนะครับรางสิบเอ็ดมิลนะครับผมห้าถ่านแบตเตอรี่นะครับแถมให้ฟรีห้าก้อนนะครับผมแล้วก็เป็นอ่าชุดอุปกรณ์ปิดหัวปิดท้ายนะครับ หนึ่งคู่นะครับผมแล้วก็ในส่วนของเอกสารคู่มือการใช้งานอุปกรณ์ครบกล่องนี้นะครับราคาเพียงหกร้อยเก้าสิบบาทรวมส่งฟรีนะครับผมสินค้านะครับมีรับประกันคือหนึ่งถ้าไฟไม่ติดผมเปลี่ยนสินค้าตัวใหม่ให้ทันทีนะครับผมอ่าในส่วนของเส้นเล็งเบี้ยวเอียงเปลี่ยนสินค้าตัวใหม่ให้ทันทีเหมือนกันนะครับในส่วนของการใช้งานนะครับผมโอเคนะครับผมสินค้าซื้อไปมีรับประกันนะครับผมแล้วก็ในส่วนของราคาเพียงหกร้อยเก้าสิบบาทรวมส่งฟรีทั่วประเทศพื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่มเติมโอนมาแค่หกร้อยเก้าสิบผมรวมส่งฟรีแล้วนะครับผมโอเคนะครับสนใจสินค้าแอดไลน์มาที่ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด หก สี่ สาม เก้า ห้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ แอดมาสอบถามผมได้นะครับแอดมา ไอ ดี ไลน์นี้เท่านั้นอ่าใต้ล่างคลิปผมไม่ได้บอกไปนะครับผมอาจจะเป็น ไอ ดี ไลน์คนอื่นปลอมแปลงมาไม่ใช่ของผมแน่นอนนะครับแอดมา ไอ ดี ไลน์บนเท่านั้น ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด หก สี่ สาม เก้า ห้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ ครับผม หกร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งฟรีนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับจัดโปรโมชั่นพิเศษเลยนะครับผมโอเควันนี้รีวิวเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ สนใจสินค้านะครับแอดไลน์กดไปที่ไลน์นะครับผม แล้วกดอ่ารูปเพิ่มเพื่อนนะครับมุมขวาบนครับ แล้วกดคำว่าค้นหานะครับผม อ่าแอดไลน์มาสอบถามกันได้ครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด หก สี่ สาม เก้า ห้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ครับ
สุดท้ายนี้ท่านไม่ควรพลาด ฝากกดติดตามและกด subscribe ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดลูกกระดิ่ง เพื่อดูสินค้าใหม่ๆก่อนใคร